สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นก็มาเปิดครัวหลังแฟลตเช่นเคยนะคะ เป็นเมนูวันหยุดของคุณสามีค่ะ วันนี้คุณสามีนะคะเขาอยากทานเมนูกุ้ยช่ายค่ะ นุ่นก็เลยจะมาทำกุยช่ายตอกไข่ในตำนานให้เขาทานนะคะ ที่บอกว่าในตำนานก็เนื่องจากว่าเป็นเมนูโปรดนะคะของนุ่นสมัยเรียนประถมศึกษานะคะ ในช่วงระหว่างรอคุณแม่มารับกลับบ้านค่ะ ก็จะมีร้านค้ามาขายของมากมายเลยนะคะ ที่หน้าโรงเรียนค่ะ นุ่นก็จะไปสั่งกุยช่ายตอกไข่นะคะ ทานกับกระเพาะปลารอคุณแม่เกือบทุกวันเลยค่ะ ก็อาจจะเป็นเมนูที่ใครหลายๆ คนเคยทานเหมือนกันนะคะ วันนี้กุยช่ายนุ่นไม่ได้ทำเองนะคะ นุ่นจะทำน้ำจิ้มเองค่ะ เป็นน้ำจิ้มสูตรของเราเองนะคะ เราจะมาทำกุยช่ายตอกไข่กันทีหลังนะคะ เพราะเราจะได้ทานกันตอนร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนุ่นก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ น้ำเปล่าของเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องมากค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเช่นเคยนะคะ ก็จะมีกุยช่ายค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แต่วันนี้นุ่นน่ะจะใช้ถั่วงอกมาผัดเลยค่ะ ก็จะได้ฟินเหมือนคล้ายๆกินหอยทอดนะคะ กับถั่วงอกผัดสุกอะค่ะ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนชาค่ะ วันนี้นุ่นใส่พริกขี้หนูสีแดงไปทั้งหมด 6 เม็ดนะคะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ปกติคุณสามีเขาก็จะชอบทานกุยช่ายแล้วก็ไข่อยู่แล้วนะคะ ย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วอะค่ะ สมัยเราแต่งงานกันใหม่ๆอะค่ะ นุ่นทำให้เขาทาน เขาก็บอกว่าเป็นเมนูที่พอนำกุยช่ายอะค่ะ มาตอกใส่ไข่ มีความรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆ แล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะ นุ่นจะทำแบบไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าคุณสามีเขาก็จะไม่ค่อยได้ทานซอสสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยพริกขี้หนูเลยค่ะ ใช้แต่พริกขี้หนูสีแดงนะคะท่านผู้ชม เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของคุณสามีเช่นกันค่ะ ทำให้เขาทานตั้งแต่สมัยแต่งงานกันใหม่ๆเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ จนทุกวันนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ไม่สะดวกในการทำน้ำจิ้ม ก็สามารถใช้น้ำจิ้มกุยช่ายที่เราซื้อมาสำเร็จอะค่ะ ทานได้เลยค่ะ แค่นำกุยช่ายมาตอกไข่เท่านั้นเอง แต่วันนี้พอดีนุ่นจะทำน้ำจิ้มแบบคลีนๆหน่อยอะค่ะ ให้คุณสามีเขาทาน เพราะว่าเวลาซื้อสำเร็จมามันจะค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยการผัดถั่วงอกเลยนะคะ วันนี้ทุกอย่างจะไม่มีน้ำมันนะคะท่านผู้ชม จะเป็นแบบกุยช่ายตอกไข่แบบคลีนๆค่ะ จะใช้น้ำเปล่าทั้งหมดนะคะ ลองไปทำทานกันได้นะคะท่านผู้ชมเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ในวันหยุดค่ะ จะทานเป็นมื้อหลักหรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ถ้าเราไม่ทำกุยช่ายเองก็ไปซื้อกุยช่ายสำเร็จที่ตลาดมาได้เลยนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีมาให้พร้อมค่ะ เราก็นำมาใส่ไข่เองค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่สะดวกในการมาทอดในกระทะ สามารถทำในไมโครเวฟได้เลยนะคะ บางทีนุ่นก็ทำเป็นประจำอยู่เหมือนกันค่ะ การนำมาทอดในกระทะก็จะนานๆครั้งค่ะ นำกุ้ยช่ายนะคะ 1 ชิ้นก็จะมาแบ่งเป็น 4 ค่ะ แล้วพอเราแบ่งกุ้ยช่ายเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ก็นำไข่ตอกใส่ไปเลยค่ะ เวฟตามความเหมาะสมอะค่ะ ในอุณหภูมิไมโครเวฟของแต่ละบ้านนะคะ เป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานอร่อยนะคะ รับรองว่าฟินกันทั้งบ้านเลยค่ะ นุ่นทำแบบนี้ทานมาโดยตลอดเลยนะคะ วันนั้นไปเจอคุณลุงท่านก็อายุประมาณ 70 กว่าแล้ว ก็ยังเล่าให้คุณลุงฟังอยู่เลยว่าตอนสมัยหนูอยู่ประถมศึกษาค่ะ ที่คุณลุงคุณป้าขี่รถไปขายหน้าโรงเรียน หนูไปซื้อทานเป็นประจำเลย คุณลุงยิ้มใหญ่เลยค่ะ บอกขอบใจมากเลยที่ยังนึกถึงกันค่ะ คุณลุงเขาจะขายอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ เมื่อล่าสุดนุ่นกลับบ้านไปอะค่ะ เขาก็ยังขายอยู่เลยค่ะ คุณลุงแข็งแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ถั่วงอกก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกุ้ยช่ายตอกไข่กันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้ยช่ายวันนี้ค่ะ เป็นไงท่านผู้ชมหน้าตาน่าทานไหมคะ มีหลายแบบค่ะ สูตรคีนะคะ ไม่ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำแทน วันนี้นุ่นใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 5 ฟองนะคะท่านผู้ชม คุณสามีทานไข่เก่งมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนุ่นในทุกๆ EP ค่ะ การรับชมของท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้นุ่นมากๆเลยนะคะ นุ่นก็จะเปิดครัวหลังแฟลตสลับสับเปลี่ยนไปกับ EP พิเศษอร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีค่ะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมทุกๆ EP ด้วยนะคะ กุ้ยช่ายค่ะ ถ้าเรานำไปใส่ในไมโครเวฟก็สุกเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากุ้ยช่ายเขาจะสุกมาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไข่อะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทำให้เขากระจายนิดนึงนะคะ ไข่อะค่ะ ก็จะสุกง่ายขึ้นค่ะ ตัดแบ่งตามใจชอบได้เลยนะคะ เป็นกุยช่ายตอกไข่ไร้น้ำมันค่ะ จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นำไข่ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ วันนี้แบบไข่ 5 ฟองเลยนะคะ เอาใจคุณสามีค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชม หน้าตาน่าทานไหมคะ กุยช่ายตอกไข่ในตำนานค่ะ ลองไปทำทานกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนุ่นขอตัวไปเสิร์ฟให้คุณสามีทานก่อนนะคะ แล้วนุ่นก็จะไปทานเป็นมื้อเที่ยงกับคุณสามีด้วยค่ะ วันนี้นุ่นขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ